สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้สิพาพี่น้องมาแกง ปลาใส่บักกอกเด้อครับเด้อ นี่แหละครับเคียงเฮาข่าตะไคร้ใบบักกูดพริกแห้งพริกสด กระเทียม หอมแดงนี่แหละครับเนี่ย นี่แหละครับปลาที่ใส่ได้ ก็เมื่อเห็นบักกอกก็ได้คิดถึงเมนูบ้านๆเนาะครับผม ทำอยู่ไฮ่อยู่นาเนาะครับเนาะแกงปลาขวัญใส่บักกอกโอ้แซ่บหลายพี่น้อง ครับหั่นซอยแล้วแล้วก็สิมาตำเลยเด้อครับบัดทีนี้ ครับเฮาก็ตำแหลกพอประมาณนี่แหละครับผู้บ่มักตำก็บ่ต้องตำก็ได้เด้อครับเด้อ มื้อน้ำเฮาเดือดก็นี่แหละครับพริกที่เฮาตำไว้ครับผมใส่ไปเลยพี่น้อง ใส่เกียร์นะครับนิดน้อยครับผม ใส่ไปเลยครับ ปลาแดกปลาร้าต้มสุกครับ เพราะว่าเราต้องปรุงก่อนเด้อครับพี่น้องเพราะว่าปลาเราสุกไวเกินกับผักครับผม สองช้อนสามช้อนใส่กันไปครับ ตามไปเลยครับพี่น้อง ผงชูรสผงนัวเฮาครับ ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยก็แซ่บคือกันครับพี่น้องแล้วแต่ผู้มักเด้อครับเด้อ บ่มีสูตร บ่แซ่บเฮาค่อยปรุงใหม่ครับผม ใส่ไปเลยครับปลาเฮาครับผม ใส่ไปเลยบักกอกเฮาครับ โอ้ยมาบีบยากพี่น้องเอ้ย นี่แหละครับ ถ้าได้บักกอกบ้านเฮาก็สิคักย้อนจะบักกอกพันธุ์ใดบ่ครับนี่เพิ่นเอามาขายให้กิน ดีก็บ่มีกินเนาะครับเนาะ ใส่ไปเบิดนี่แหละพี่น้อง สิ่งบ่ปรารถนาเฮาก็ตักออกเลยพี่น้องเด้อ ครับข้าวปลา ใส่ไปเลยครับกุ้งเฮาครับผม แล้วก็ตามด้วยผักเฮาครับผมเนี่ย ผักกวางตุ้งผักกาดกระจ้อน หอมต้นผักชีฝอยบ้านเฮาเนี่ยแหละครับใส่ไปเลยพี่น้อง โอ้นี่แหละครับพี่น้องเอ้ยเมนูนี่แหละเมนูคิดฮอดบ้าน คิดฮอดน้ำไปเกี่ยวเขาอยู่ไฮ่อยู่นา สีเขาสี หยังล่ะครับหลายๆอย่างอยู่หน้าเฮาโอ้น้ำบักกอกแหลกกันเนาะพี่น้อง ซิมมึงเด้อครับสมบ่สม เพิ่มไปอีกหน่อยนึงครับพี่น้องมันบ่สม โอ้คักเลยพี่น้องบัดนี้ โอ้น้ำแหลกกระจายพี่น้องเอ้ย ของแท้เลยบัดนี้ ซิมมึงนะครับพี่น้องแซ่บบ่ ความแซ่บอยู่แปรเข้มครับพี่น้องใส่ไปเลยน้ำปลา ขาดเข้มครับ สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย นี่ก็เป็นการเสร็จสิ้นแล้วครับพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมสุผู้สุคนเด้อครับ ก็ขอให้อยู่ดีมีแห้งลำลำรวยๆเงินทองทุกผู้ทุกคน สำหรับ คลิปนี้สวัสดีครับ